วันนี้มาแก้ไขท่อน้ำทิ้งตันครับท่านผู้ชม ตามหลักน้ำทิ้งนี่มันจะแรงมากกว่านี้เยอะมาก มันต้องมีอะไรสักอย่างติดอยู่ในข้องอตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองตัดดู ไม่ทราบว่าอะไรกันแน่ ไงลื่นๆป่ะ
อะไรวะ
มันดิ้นคุกๆๆกันป่ะ
อะไรวะ เหมือนขวดน้ำเลย
ขวดM100เปล่า
ไม่เข้าเนี่ยนะ ทำอะไรวะ
เรามาลุ้นกันยาวๆครับท่านผู้ชมว่ามันคืออะไรเอาทางนี้มา ช่างก็ยังแปลกใจสงสัยว่ามันคืออะไรมันเข้าไปในท่อได้ยังไง
ที่ว่าอะไร
ฮะ
ที่ว่าอะไร
ช่างก็แปลกใจไง ว่ามันเข้าไปได้ไง แต่มันก็ดีนะทำให้เรามีงานทำครับท่านผู้ชม เราอยากเจอแบบนี้เยอะๆแต่ก็มันก็ไม่เป็นผลดีต่อ ผู้ใช้งานหรือว่าลูกค้าเรา แต่มันเป็นผลดีกับช่าง เพราะว่า เรายินดีแก้ไขทุกสถานการณ์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้หรือไกล ลองมาพูดคุยกันดูครับ เอาเลย เนี่ยอะไรวะ
กล้วยนี่ไง กล้วยโถฉี่
มันลงมาได้ไงอ่ะ เขาผิดตรงที่เราต่อท่อใหญ่ไปไง ตามหลักคำท่อนิ้วครึ่งโถฉี่ โอ้โหท่านผู้ชมเนี่ยมันมาได้ไงถ้วยโถฉี่ถ้วย ท่อชาร์จน้ำทิ้งอ่ะ มันหลุดมา แหม จบเลย สำเร็จเสร็จงานครับ ต่อไปก็คือยังต่อเข้าเหมือนเดิมหรือว่าแล้วเอาลงนี่เลยเราไม่ต้องต่อก็ได้ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ นำเหตุการณ์แบบแปลกๆมาให้ชมครับ